ความบ่พูนะ พูนะ <laughs> ปาดก็มาหลายคักหลายแหน่ มึงแหน่พูนะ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 
โอ้ยหนัก เห็นหลายจนข่อยเมื่อย
เออ เออไฟกับไฟกับใส่น้ำเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยไฟก็พอไฟเนาะคุณเด้อ
ไฟไฟกับใส่ใส่ใส่
ไฟงอนเด้
ใส่ ใส่ละใส่ละ
ที่รถหยังคือตัวใหญ่เนาะ
นี่ เนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ว้าย บ่เคยเห็น มาให้นี่หลายคัก หลายกว่าสุให้ เปิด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  เอาเอา เอายังยัง
แต่แม่เป่งเป่ง
อืม
เอ้ยมันก็สิมาหากัน
อืมอืม
เอ้ย ไฟแตกบ่ล่ะ
ไข่ไข่เต็มท้องเนาะ เอ้ย ใจละใจละ พี่น้อง บ่แมันเว้าเล่นเด้หลายอีหลี มันมามันมาจุ่มเอียงกันอยู่นี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อืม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  พูดอะพูดอะพูดอะ พูดอะไต่มาไต่มา ไต่มาไต่มา อึบนี่ เอาบานนี่สามตัวอยู่หมองนี่ สามตัวอยู่หมองนี่ปุ่น
สิไปใส่เนาะ
ปุ่นปุ่นปุ่น ปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะ ปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะ ปุ่นอ่ะตัวหนึ่งปุ่นปุ่นตัวหนึ่ง ปุ่นตัวหนึ่ง
มันบังตาหาแวดก็ได้
ปุ่นตัวหนึ่ง ปุ่นตัวหนึ่งปุ่น
ใต้แขนอันหญ้าอันนั้นอยู่เย็น
ตัวหนึ่ง เอ้ย
แขนผู้เบิด
อืม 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 มาเด้อมาเด้อ พี่นะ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 
น้อง
ปุ่นนะ ปุ่นนะ นั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง นั่น อีกตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนั่น
นู้ดูด
ปุ่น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  ปุ่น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 แมนเบิดปุ่น
ขาหักขา ไปว่าเป็นแบบนี้
ปุ่น ปุ่นเห็นว่าปุ่น ปุ่น แมนเบิด นะเห็นว่าสาม เรียงสาม อืม
อุ้ยหาแบดก็ได้
ปาดนี่ตัวที่สี่ ปาด ปาดเอาจังใด ตึ๊บนี่ คุบแห้งเท่าใดเพิ่นแห้งตื่นเนาะ เพิ่นตื่นเสียงเฮาคุบ หันบ่คุบแห้งก็บ่อยู่ อืมอืม ไปละ ไปละ
เอาละเริ่มเก็บแล้วนะ
อืม
เก็บแล้วนะ
เจ็บละบ่
อืม
เจ็บเจ็บอึ๊บ เจ็บละบานเจ็บ
เก็บแล้ว
อืม เจ็บละบาน คอนแล้วคอนแล้ว คอนมานี่แล้ว อืม
แม่มาพี่แม่
โอ้ยหลายคัก
พี่ โอ้ย
โอ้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเกิบเอาห้อยหมูเหยียบไว้
หลาย หลายหลายจนเหยียบ โอ้ย
ไปคนเต้
หลายหลายจนเหยียบ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย เอ้ย
คุณน่ะหน้าหน้า
อืม
หลายจนเหยียบไป
โอ้ยโอ้ยแม่
นี่เด็กตัวนึงเหยียบขาดิ
เห็นนะ
โอ้ย
พยายามนั่นแหละก็ย่างซ่องกลมจนปวดคอปวดหลัง
อืม เนาะ เอ้ย เอาตัวนี้กันนะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อึ๊บ อึ๊บนี่ ไปใส่ ปาด อุ้ยไฟก็เหมือดพอไฟ ใส่ละใส่ละ โอ้ยโทรศัพท์ก็ใส่ ใส่ อึ๊บ นี่ ตัวนึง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 สองสามสามสาม สามสาม
โอ้ยกุ้งเอ้ยแม่ปลูก เงยขึ้นเงยลงอยู่สันบันมันอยู่สีไข่อยู่
อืม โอ้มือ
เตรียมขังเราได้บ่าย
อืมอืม ผู้ใดเปิดเพลง เพลงอยู่ในบ้านนี่เนาะ
มืออื่นมันบ่เป็นจังซี่ที่บาดคันเฮามาเอามันล่ะ
เป็นยังไง
น่ะ
เว้ยนี่คือเขาหลักขลายปานนี่
แกะ
ขลายปานนี่เฮ้ย เฮ้ยเว้ย ไปใส่ล่ะ อือหือ อือหือ
อืมดูดนี่เหรอ
โอ้ย
เอ้ย
อืม สอง
อาด
ออกไปสองวัน
อือหือ
ไปย่างมันเฮ็ดหยังสู้ม่วนนั่นกินน้ำได้มาแม่นเฮา
นี่ นี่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 เอ้ยอุ้ยไปละตัวนั้น
อยู่หั่น
เจ้าว่าเด็กน้อยเขาอยู่หันไปเขา
<laughs>
เออ
ไปส่งก็ได้ไปส่ง
มันยากดิ
อือหือ
บ่มาตีหน้ากระดาษน้ำกันที่ ตามไปตีอยู่มันเต็ม
อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพาะที่ละ หมุนอยู่น้ำหญ้า
อืม
มันใส่
อยู่อยู่น้ำหยา
วันใส่จิ้งหรีดเนาะ
อืม
แล้วเหรอเนี่ย
แม่น
แล้วมันปากไปแต่ว่า
อืม เออ
มันหักอันนี้หลาย
ว่าเอาผ้าผูกหัวก่อนบ่
อุ้ยอุ้ยเอา
เอาผ้าผูกหัวก่อนบ่
นั่น โอ้ยอันซ่อนดิ <laughs> ซ่อนดิ
มันเป็นยังไงล่ะไว้ใส่แค่ที่จะได้ใส่ไข่ผมที่จะได้
มึงน้องหน้าพอผ้ามัน
คือแบบขั้นตีตีอยู่
เป็นบวกสายมันตื่นเลยได้บุ
มันหมุนออกแต่บอกรู้ของเนี่ย
กุ้งมันตาดีแล้วเขาผู้นุ่ม มันมารุ่นมันก็สิ
สิเต็มขวดแหละ
เต็มขวดเหรอ
โอ้โหภาพสองเลยบัดนี้ จับตัวนี้ภาพสองเลยบัดนี้ ฟังเสียงคุบ
อืม เต็มเลย เนี่ยบ่ได้ซ้ำเอาเอาแน่เด้อ ไป
อืมกุ้งสาม
อีกก็ได้ตัว
อืม
อืมหมุนอยู่ใต้อ่ะ
ปา ดปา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 ด
อุ้ยเอ้ย อุ้ย
ปาดปาดปาด
อุ้ย
พูดอะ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 
อุ้ย อุ้ย คุณมันกระโดดปั๊บมา
อืม
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวพัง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 
เอาวนไปวนมาหมดแล้วนี่
อึบ อึบ โอ้โห
ไก่อ่อนแล้ว อุ้ยมองหนีหลายค่ะ
นี่นี่นี่อึบ โอ้ ใส่ขวดใส่ขวด
บวกพวกนี้ดวนกับว่าหลายปานนี้
เนาะเนาะ
อืม
แมน
มันก็เอายากกว่านี้
แมน
มันล้นมัน
เบิกนี่หลาย
บ่นั่นดิ
อื้อหือรุดมือโอ้ย อื้อหือ อื้อหือ
ทางทั้งนั้นไปผุ่นบ่มีจังคือทางนี้
แตกบ่ โอ้โอ้โอ้ หืม โอ้ แมนเนาะ เอ้ย
นั่งยกเหลียวเบิ่งอยู่
ปาด โอ้โห เห็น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  เห็นโอ้ย ไปปุ่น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  ปุ่นนะปุ่นนะปุ่นนะ ปาด ฮ่าฮ่าฮ่า เอาได้บ่ อึบ อึบ โหเก่ง อือฮึ อือฮึ โห ตัวใหญ่ๆนี่เก่งแท้นี่ อือฮึ ปาด ปาด มาหากันละมาหากันละ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ตัวตาย <laughs> เพิ่นลงก้อนนั่นน่ะ นี่เพิ่นลงก้อนนั่นน่ะ ดินแตกนะ ไล่กันลงพุ่นนะ พุ่นนะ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  พุ่นนะ พุ่นนะโอ้ยพุ่นโหทีคัก ก็มี นี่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 มี อีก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 โอ้ย พุ่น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  พุ่นพุ่น ไวขนาด พุ่นนะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง พุ่น พุ่นพุ่น พุ่นนะพุ่นนะ ไว้ โอ้เสร็จละ นั่นนั่นสองสองสอง สองสองสอง นั่น ปุ๊บ หนึ่ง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  ปุ๊บโอ้ย ฟังเสียง ห้อง ห้องสนั่นอยู่ อืมนี่ เฮ้ย เก่งคัก เฮ้ย ตัวอ้วนๆนะ กูนะตัวอ้วน กูนะ ปาด ปาด ที่น้ำท่านบ่ตัวอ้วนตัวอ้วนเออเฮ้ย ใส่ล่ะ ปาด เอาขวดเอาขวด อือปาดโอ้ กูนะตัวใหญ่ๆวัด
ก็นี่แล้วน้ำก็มากินออก ว่าหลายดอกมันกินออก
ปาดดิ โอ้ย ปัดปัดปัด เอาน้ำ มาตั้งตากแดดไว้ นะ อีตัวใหญ่ค่ะ
ได้แล้วล่ะ
ไป เอ้ย เอ้ยจับยากเนาะ
อืม
มานิ่ง นิ่ง อึ๊บนี่
คือพ่อเอาแค่ผูกไว้ยังสี่ห้องก็เก็บน้ำผากเนาะที่แรก
อึ๊บ คิดคิดว่า
เอ้ยเอาจนน้ำผากเลยที่เลิน
เอ้ย นี่นี่ โอ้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 อุ๊บนี่เอาไปแล้ว โอ้ย เจ๋งแห้ง อืมอืม โอเคค่ะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ จิ้งหรีดเยอะมากวันนี้เยอะจริงๆค่ะ ดูดูดูนิ่งเลย นิ่งตัวใหญ่เลย นู่นอีกตัวนึง โอ้โหเยอะเลยวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่แน่ ไม่รอดไม่รอด เอามืด อืดอืด อืด ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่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 ได้แล้วได้ ปาด
ด้วยที่เป็นไงหนึ่ง
โอ้ยตัวใหญ่ค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ จิ้งหรีดเยอะมากมากวันนี้
เลขมาเวิร์ดตัวอยู่น้ำเดินนี่เนาะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วไปแล้ว